วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 73 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการหว่านเพาะ บ่มเพาะความดีได้ความดี บ่มเพาะความชั่วได้ความชั่ว แต่คนทั่วไปเมื่อเผชิญกับความดีความชั่ว ล้วนใช้ความดีปฏิบัติต่อความดี และใช้ความชั่วจัดการกับความชั่ว เพราะมุมมองการยอมรับและเข้าใจของแต่ละคนแตกต่างกัน จึงก่อเกิดเป็นจุดยืนที่ไม่เหมือนกัน แต่การยึดติดกับจุดยืนของตนมักเป็นจุดเริ่มต้นของการทะเลาะเบาะแว้ง อันที่จริง ในโลกที่มีรูปไม่มีโฉมหน้าที่เป็นจริง มีเพียงมุมมอง เมื่อมุมมองเปลี่ยน ความรู้สึกจึงเปลี่ยนไปทันที ดังนั้นไม่ต้องยึดติด เมื่อเปลี่ยนตำแหน่งการขบคิดจึงสามารถเข้าใจได้ทั้งหมด เมื่อเลือกความดีงาม เท่ากับได้เพาะปลูกอานิสงส์ไว้แล้ว ไม่ว่าจะประสบสิ่งใด แม้เป็นการถูกทำร้ายหรือหลอกลวง ก็ยังต้องยืนหยัดความดีงาม และรักษาความรักเมตตาไว้ เพราะผู้อื่นไม่ดีเป็นเรื่องของเขา แต่การปฏิบัติดีต่อผู้อื่นเป็นเรื่องของเรา ความดีงามที่แท้จริงจะไม่ให้คนเราตกอยู่ในสภาพที่ยากลำบาก สภาพที่ยากลำบากทั้งหลายมักเกิดขึ้นเพราะยังดีงามไม่พอ ความดีสูงสุดคือแสงลำหนึ่ง ในแสงสว่างไม่มีความมืด เมื่อคนเรามีความคิดที่ดีงาม ทุ่มเททำความดี และผูกบุญสัมพันธ์ ย่อมต้องได้รับผลดีแน่นอน ไม่ต้องสงสัยในเรื่องนี้ เพราะกฎแห่งกรรมไม่เคยหลอกลวง เมื่อปลูกหว่านความรักเมตตา ตนจะได้เก็บเกี่ยวผู้มีพระคุณ ความรักเมตตาคือการมอบอุทิศที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน รับอย่างสำนึกบุญคุณ เข้าใจอย่างเต็มที่ และยินยอมอย่างเหนือธรรมดา ผู้มีความรักเมตตา เมื่อพบปะผู้คนจะยิ้มแย้มเสมอ เมื่อประสบปัญหาจะไม่กล่าวโทษ ผู้มีความรักเมตตา สามารถรับความไม่แน่นอนได้ รับได้ทั้งมีชีวิตและตาย การได้และเสีย ตลอดจนการเริ่มต้นและสิ้นสุด ความรักเมตตานั้นให้ทุกสิ่งเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งมิใช่เป็นดั่งที่ฉันปรารถนา เมื่อปล่อยวางฉันนี้ลงได้ จิตใจของคนเราจึงแปลเปลี่ยนเป็นจิตใจอย่างเต๋าได้ อุปสรรคจึงกลายเป็นถนนที่ราบเรียบ และพลังของส่วนบุคคล จึงกลายเป็นพลังของส่วนทั้งหมด มีเพียงตัวเราที่เข้มแข็งนี้เท่านั้น จึงเป็นผู้มีพระคุณที่แท้จริง ที่ให้ทุกสิ่งได้สมความปรารถนา อรุณสวัสดิ์ กล่าวกันว่าชีวิตคนเราคือสถานฝึกปฏิบัติ พฤติกรรมของคนเราเกิดมาจากความคิด เมื่อเปลี่ยนความคิด พฤติกรรมจึงเปลี่ยนแปลงได้ การฝึกปฏิบัติคือการฝึกฝนพฤติกรรมที่ผิดเพี้ยนของตนให้ถูกต้อง สิ่งที่ฝึกฝนคือ จิตของตน อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 เผยแพร่วันที่ 2191